สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเล่น shock wave กัน มาดูกันว่าจะหัวร้อนขนาดไหน ถ้าทุกคนไม่ชอบเสียงพากย์แบบ ไม่ค่อยได้ยินก็ปัดผ่านไปได้เลยอือฮะแต่ตอนนี้ก็คือตาย ตาย ตายแบบตายไวมาก เวลาหมดแล้วผ่านไปไวมากเลย แพ้นะคะ เพราะว่าเข้ามาตอนเหลือแบบ สี่สิบวิ เสียงจะแหบไปไหนก่อน เออ ตอนนี้ ทุกคนคิดว่าเราจะเลือกด่านอะไร อ่ะ ผู้เล่นที่เร็วที่สุดใช่ไหม อ่ะ โดดไปเลย โดดดึงดึง ดึง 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 ติดไหน ติดอะไร มีเวลามาให้สี่นาที น้อยไปปะ ไม่น้อยหรอก แต่แบบเริ่มมาก็ตายเลย โชคไม่ดีแน่นอน อยากให้เขามีแบบกระโดดได้หลายๆรอบอะ แบบ infinity ไปเลย โดดไป โดดดึงดึง คือจะตายบ่อยอะไรขนาดนั้นนะ คือตอนนี้คือแบบ เหงื่อเปียกมือฮะ มือเปียกเหงื่อ เออ อยากจะรู้ว่าถ้าจะแบบอัดหน้าจอไปแล้วให้มันได้ยินเสียงเรา มันต้องทำยังไงอะ Discord เหรอ หรืออะไร โดดไป โดดดึงๆเหมือนเดิม อยากถามคนเก่งมากเลยนะว่าแบบเล่นยังไงให้เก่งอะ มันยากมากเลยนะ เล่นมาหลายครั้งแล้วก็คือตาย เราจะไปตรงเหินกัน เหินทีไรคือ บางทีก็เหินออกซ้ายออกขวาบ้าง ไม่ตรงทางบ้าง อยากให้มันแบบให้มันตรงบ้าง ทุกคนรู้ไหมว่าเหรียญที่เก็บมาได้อะเขาไปใช้ทำอะไรกัน มีเหรียญแบบเหรียญเยอะนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ทำอะไร เหินไป เหินแล้วตก กระโดด infinity ควรจะมี หรือแบบจ่าย Robux เพื่อ infinity ก็ได้ แต่ว่าเราก็ไม่มีอยู่ดี ถ้าอยากจะสนับสนุน ก็ทำยังไงไม่รู้ไปหาวิธีทำกันเอาเอง โดดไป โดดดึงๆ มีเพื่อนคนข้างหน้าพาเรานำทางไป อ้าว ตาย เพื่อนตาย เหินอีกแล้ว เหินจมดินเลย ไปค่ะ ไปกันต่อ หญิงไทยต้องอดทน เหรอ ไปค่ะ ไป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  โดด โดด เวลาตอนนี้คือเหลือหนึ่งนาทีครึ่ง ยังไปได้ไม่ถึงครึ่งเลย คือตอนนี้เส้นชัยอยู่ไหนมองไม่เห็นแล้ว ไกลมาก เป้าหมายของเราคือเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้เล่นคนแรกที่ไปถึงจุดเส้นชัย และคือแบบจะชนะ เพื่อนถึงแล้ว ถึงไวมาก ไวเหรอ ไว พ่ายแพ้ คือสิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือ ชนะแบบคนเดียวที่ไม่ใช่แบบไปถึงเฉยๆ คือไปถึงแล้วกลับมาได้ หรือ หรือแบบที่เป็นชนะแค่คนเดียวอะ เพราะว่าปกติจะชนะแบบกับเพื่อนตลอดเลย อยากให้มันเป็นชื่อของเราแค่คนเดียว คนโหดๆคือมีเยอะมาก แล้วคือ สู้ไม่ได้เลย ไม่ได้แม้แต่เสี้ยว ยากมากนะ ไปค่ะ ฮึบ ฮึบ ฮึบหนึ่ง ฮึบสอง ไป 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 ติดไหม ไม่ติด ไปต่อค่ะ คือตอนนี้เราอยากแบบเล่นเก่งๆมากเลย แบบเล่นทีไรก็แบบเป็นชื่อแต่เราอะ คือตอนนี้เลเซอร์คือปัญหามาก เดินไปทางไหนติดเลเซอร์หมด เหลือเวลาอยู่สองนาทีครึ่ง น่าจะไปไม่ทัน ตอนนี้คือลุ้นมาก เพราะว่า เออ มันก็ยังไกลอยู่ดีอะ ทำยังไงให้ผ่านได้ภายในหนึ่งนาที ไปหาดูคนอื่นดีกว่า ไปไป ตาย เห็นเส้นชัยสีเขียวๆอยู่ข้างหน้า แต่ว่าไปไม่ถึง สมมุตินั่นคือขนมจะทำให้เราอยากไปมากกว่าเดิมแน่นอน ใครอยากดูเราเล่นเกมไหนไหม เดี๋ยวถ้าอยากดูเราเล่นเกมไหนกดใจ เอ๊ะ กดไลค์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ มาได้เลย แล้วก็เม้นต์มาได้เลยนะ ถ้าเรากดใจเม้นต์แล้วแสดงว่าเราจะเล่น ขอแนวที่แบบ ไม่ใช่พวก Blox Fruits หรือว่า Toilet Tower Defense อะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเราไม่ชอบ ไปเลย มีใครจะเติมโลให้เราไหมอะ คือแม่ไม่ให้เติม อยากเติมมากเลย ดีใจกว่านั้นคือเพื่อนจะเติมให้ ว้าก นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว แต่ว่าเราจะกลับกันได้ไหม ไม่รู้ อ๋อ ก็คือ ไปไม่ต้องกลับ อืม อันเนี้ยคือตอนนี้เราชนะแล้วนะ แต่ว่าชนะที่เราอยากได้คือไม่ใช่อย่างนี้ ชนะที่เราอยากได้ก็คือ ชนะเลยอะชนะแบบพอไปแตะสีเขียวๆแล้วก็คือนับห้าสี่สามสองหนึ่ง แต่คือแบบทำไม่เคยได้อะมันยากเกินไป เดี๋ยวไปฝึกมาแล้วเดี๋ยวมาอ่านให้ดูอีกครั้งในคลิปหน้านะคะ จะฝีมือดีกว่านี้ แน่นอนเหรอ ไม่รู้ ใครอยากให้ทำ shockwave อี พี สอง เม้นมาเลย เดี๋ยวทำให้แน่นอน โดดดึงดึง มีคนถึงแล้ว เวลาหมดเหรอ เฮ้ย ชนะ แต่ยังไม่จบคลิป นี่มีเราสองคนแต่ต้องการให้มันเป็นชื่อเราคนเดียว โดดไป อันนี้คือซากทุ่ง คืออะไรอะ ซากทุ่งคือแบบ ที่เขาไปเผาแล้วมันจะเป็นซากเหลือไว้ ไม่ใช่อะ คือไม้พายมันตบได้ ฮะ ไม้พายเมื่อกี้ที่มันแบบหมุนๆมันตบเราปลิวได้ ไปเลย เหิน เลยไหม ไม่เลย ทำไมด่านหมุนๆนี่มาเยอะจัง อันนี้คือแท่งเล็กเวอร์ แล้วคือจะไปเดินติดอย่างนี้ทุกรอบเลย สไลด์มันใช้ยังไงอะ มันคือแบบสไลด์ไปเลยใช่ไหม อืม ไม่เคยใช้ ไปเลย เหินไปอีกรอบ เลยอะ อยากให้แบบแบบมีโหมดง่ายบ้าง หรือแบบสร้างด่านไป สร้างด่านเองเลยจบ ใครอยากดูเราสร้างแมปเม้นมาเลย แต่ว่าเรายังไม่มีคอมอะ น่าจะยังสร้างไม่ได้ เพื่อนเราแนะนำว่าให้กระโดดรัวๆเลย แต่เราคิดว่ามันไม่ได้นะ กระโดดรัวๆคือตก หมดเวลาแล้วยังไม่ถึงเลย ด่านต่อไป มีเหรียญตอนนี้ประมาณสามร้อยแล้ว แต่ก็คือซื้ออะไรได้อะ อยากให้เหรียญมาแลกเงินจริงได้นะ แบบหนึ่งร้อยเท่ากับหนึ่งบาทในชีวิตจริง อย่างนี้ ตอนนี้ก็ได้สามบาทแล้ว คุ้มไหมเนี่ย คุ้มแหละ อันนี้เป็นผู้ที่วิ่งเร็วที่สุด แต่คือเราวิ่งไม่เร็วไง เออ จะไปสู้ใครได้ คนอื่นคือแบบน่าจะถึงแล้วเหรอ แต่เราคือยังอยู่ตรงนี้ ถ้าคนอื่นเล่นคือน่าจะดีกว่านี้ ติดติด โดด ดึงๆเลย ไป ไปไปไป ติด ติดอะไรไม่มีติด นี่ตอนนี้ติด บางอันก็มีนะทุกคนที่เป็นเลเซอร์หมุนๆอ่ะ เฮ้ย ครั้งนี้จะชนะเหรอ ชนะไหม ชนะไหม ชนะเถอะ ชนะ เป็นการชนะอย่างนี้ครั้งแรกในปีเลย แล้วคู่คุณต่อยคือมาไงก่อน พอคุณต่อยสมัยต่อยติ้ว ชนะนี่ได้แบบขึ้นคนเดียวสมใจอยาก บาย